โอเค ก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องบรรยากาศกับพวกลมฟ้าอากาศกันนะ ที่น้องๆจะสอบกันกลางภาคนี้ โอเค เรามาเริ่มที่ชั้นบรรยากาศ คำว่าอากาศเนี่ย เป็นบรรยากาศบริเวณใกล้ผิวโลกที่อยู่รอบๆตัวเรา เป็นอากาศที่เราหายใจเข้าหายใจออก ส่วนบรรยากาศเนี่ยก็จะอยู่รอบๆตัวเราเหมือนกัน แต่แค่มีส่วนสูงที่สูงขึ้น แล้วก็ประกอบไปด้วยหลายชั้น การค้นพบเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงชั้นบรรยากาศโลกก็จะมีสี่ข้อ คือช่วงแรกๆที่โลกเกิดขึ้นมาเนี่ย โลกอะไม่มีบรรยากาศ สอง มีการระเบิดของภูเขาไฟบนโลก ทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์และแอมโมเนียม สาม แบคทีเรียเกิดขึ้นในมหาสมุทร และใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการดำรงชีวิต และปล่อยออกซิเจนออกมาคล้ายๆเวลาพืชสังเคราะห์แสง โดยออกซิเจนจะปล่อยสู่บรรยากาศ ส่วนแอมโมเนียมในบรรยากาศอะได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ แล้วก็แตกตัวเป็นไนโตรเจนกับไฮโดรเจน บรรยากาศของโลกพัฒนาอย่างช้าๆเป็นเวลาพันล้านปีจนถึงปัจจุบันเลย แล้วก็เราได้บรรยากาศของเราที่มีอยู่ณตอนนี้ โอเค ความสำคัญของบรรยากาศต่อสิ่งมีชีวิตมีอยู่กันห้าข้อหลักๆ คือทำให้เกิดกระบวนการต่างๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น การที่พืชสังเคราะห์แสง โดยใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากบรรยากาศจากอากาศเข้ามา หรือการที่เราหายใจเข้าหายใจออก แล้วก็ใช้ออกซิเจนจากอากาศ สอง ป้องกันอันตรายจากรังสีดวงอาทิตย์ โดยมันจะมีชั้นบรรยากาศหนึ่งที่สามารถดูดกลืนรังสีจากดวงอาทิตย์ไปได้ระดับหนึ่ง สาม ปรับอุณหภูมิของโลกให้เหมาะกับการดำรงอยู่ของชีวิต สี่ ป้องกันอันตรายจากอนุภาคต่างๆจากนอกโลก เช่นพวกอุกกาบาตอะไรพวกนี้ มันจะมีชั้นบรรยากาศที่เหมือนกลั่นเกลาให้อุกกาบาตอะเล็กลงจนเวลามันชนโลกก็ไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรที่หนักหนาเสียหัด เอ้ย เสียหัดขนาดนั้น ห้า เกิดปรากฏการณ์ลมฟ้าอากาศ เช่นพวกเมฆ พายุฝน หิมะอะไรต่างๆ โอเค อากาศแห้งอะ ส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยไนโตรเจน รองลงมาเป็นออกซิเจน แล้วก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ อาร์กอน แล้วก็แก๊สอื่นๆ ส่วนถ้าเป็นอากาศชื้นอะ ปกติอะ อากาศจะมีไอน้ำปนอยู่ประมาณ ศูนย์ถึงสี่ โดยมวล ไอน้ำเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางลมฟ้าอากาศ เช่นพวกฝน พายุฟ้าแลบ ฟ้าร้อง หิมะ หรือพายุต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เกิดมาเพราะไอน้ำ บรรยากาศกับอวกาศเนี่ยแตกต่างกันตรงที่ระดับความสูงเลย บรรยากาศก็คือ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรจากระดับน้ำทะเล ส่วนอวกาศนี่ก็คือมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรขึ้นไป มันก็หลักๆก็คืออวกาศอะอากาศน้อย ไม่มีแรงดึงดูดของโลก เกณฑ์การแบ่งชั้นบรรยากาศเนี่ยจะมีอยู่ สาม ข้อหลักๆเลย ข้อแรกคือแบ่งตามอุณหภูมิตามความสูง ข้อสองคือใช้สมบัติแก๊สในบรรยากาศเป็นเกณฑ์หลักๆเลย และข้อสามคือใช้เนื้อเดียวกันขององค์ประกอบของบรรยากาศ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่การแบ่งตามการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิตามความสูง โดยจะมีทั้งหมด ห้า ชั้น คือ อันนี้จากใกล้เราสุดออกไปนอกสุดนะ จะเป็นโทโพสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์ มีโซสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์ และเอ็กโซสเฟียร์ วิธีจำน้องพยายามจำตัวข้างหน้าสองตัวแบบโทโพส สตราโตส มีโซส เทอร์โมส เอ็กโซส พยายามจำให้มันเข้าหัวท่องไปเยอะๆ แบบโทแล้วเราก็จะตามมา เอ้ย มันตามด้วยโพสอะไรอย่างงี้ ก็ให้มันชินชินปากไว้พูดเยอะๆ โอเค เรามาเริ่มที่ชั้นหนึ่ง ชั้นที่ใกล้เราที่สุดคือโทโพสเฟียร์ อุณหภูมิจะลดลงตามระดับความสูง เป็นชั้นที่มีพวกลมฟ้าอากาศที่สำคัญหลักๆคือพวกไอน้ำ หมอก ฝน พายุ แล้วก็พวกแก๊สที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของพวกเรา ต่อมาชั้นสอง สตราโตสเฟียร์ อยู่เหนือชั้นแรกก็คือโทโพสเฟียร์ สูงประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ชั้นนี้จะไม่มีเมฆ เน้นว่าไม่มีเมฆ ไม่มีพายุ คือไม่มีสิ่งที่มีในชั้นแรกอะ มีปริมาณความชื้น ฝุ่น และและแก๊สโอโซนอยู่หนาแน่น ชั้นเนี้ยจะเป็นชั้นที่พี่บอกตอนแรกว่าดูดกลืนรังสีอัลตราไวโอเลตของดวงอาทิตย์ ไม่ให้มาบนโลกมากเกินไป อ่ะ สตราโตสเฟียร์ใหม่นะ ไม่มีเมฆ พายุ ฝน ชื้น ฝุ่น แก๊ส หนาแน่น และดูดกลืนรังสีจากดวงอาทิตย์ ก็ก็คือดูดกลืน ยู วี ต่อมาชั้นสาม มีโซสเฟียร์ ระดับความสูงประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร เป็นชั้นสุดท้ายที่มีสัดส่วนแก๊สคงที่เหมือนบรรยากาศอีกสองชั้น วัตถุนอกโลกผ่านมาจะเริ่มเกิดการเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศนี้เหมือนที่พี่บอกเลยก็คือพวกอุกกาบาตอะไรอย่างเงี้ยหล่นเข้ามาบนโลกจากแรงดึงดูดของแรงโน้มถ่วงของโลกอย่างเงี้ย มันก็จะโดนชั้นเนี้ยกัดกร่อน จนมัน เล็กมากแล้วตกมาโดยที่ไม่ทำร้ายอะไรรอบข้าง เยอะไป โอเค มีโซสเฟียร์หลักๆที่ต้องจำเลยคือ วัตถุนอกมีการเผาไหม้ในชั้นนี้ อืม และเป็นชั้นสุดท้ายที่มีสัดส่วนแก๊สคงที่ โอเค ต่อไปชั้นสี่ เทอร์โมสเฟียร์ อันนี้จะอุณหภูมิสูงขึ้นเร็วมาก เนื่องจากอุณหภูมิแตกตัวเป็นประจุสามารถสะท้อนคลื่นวิทยุได้ มีพวกแสงเหนือแสงใต้ อนุภาคอากาศในชั้นนี้ บางเบามาก อ่ะ เทอร์โมสเฟียร์ อุณหภูมิสูงเร็ว สะท้อนคลื่นวิทยุ มีแสงเหนือแสงใต้ คลื่นวิทยุแสงเหนือแสงใต้ อุณหภูมิสูงเร็ว โอเค แล้วก็ชั้นสุดท้ายชั้นห้า เอ็กโซสเฟียร์ เป็นชั้นที่เชื่อมต่อกับอวกาศ ก็คือชั้นนอกสุดเลย เป็น ชั้นที่บรรยากาศเบาบางจนแทบไม่มีเลย อนุภาคอากาศเป็นชั้นนอกสุด ที่ห่อหุ้มโลก มีการโคจรของดาวเทียมรอบโลกระดับต่ำ เอ็กโซสเฟียร์ก็จำหลักๆคือติดอวกาศเพราะอยู่นอกสุด บรรยากาศบางเบาก็ตาม common sense ก็คืออยู่นอกสุด บรรยากาศก็จะบางเบาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนพอถึงอวกาศก็คือไม่มีเนาะ โอเค เอ่อ แล้วก็ อ่ะ ที่เป็นไฮไลท์ก็คือ ดาวเทียมโคจรระดับต่ำ ต่อมาถ้าแบ่งโดยใช้สมบัติของแก๊สในบรรยากาศ จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ อย่างคือ โทรโพสเฟียร์ โอโซโนสเฟียร์ ไอโอโนสเฟียร์ เอ็กโซเฟียร์ ชั้นแรก โทรโพสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศที่ประกอบไปด้วยแก๊สหลายชนิดกับไอน้ำ เช่น ไนโตรเจน ออกซิเจน อาร์กอน คาร์บอน กับแก๊สอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแก๊สที่เราใช้ ที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิต ชั้นสอง โอโซโนสเฟียร์ มีแก๊สโอโซนอยู่หนาแน่น ดูดกลืน ยู วี ช่วยลดอันตราย ที่มายังโลกได้ ก็เหมือนของอันที่แบ่งตามอันแรก ก็พูดง่ายๆก็คือดูดกลืน ดูดกลืน ยู วี กับแก๊สโอโซนหนาแน่น ต่อมาชั้นสาม ไอโอโนสเฟียร์ จะประกอบไปด้วยอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเรียกว่าไอออน สะท้อนคลื่นวิทยุความถี่ไม่สูงได้ พวกระบบวิทยุ เอ เอ็ม ที่เราฟังในรถตอนเช้าข่าวเรื่องเล่าเช้านี้อะไรพวกนี้ใช้ในการสื่อสารระยะไกลได้ แบบพวกแบบกล่องวิทยุน้องๆทันหรือเปล่า <laughs> อ่ะพูดง่ายๆคือสะท้อนคลื่นวิทยุได้ แล้วก็มีประจุไฟฟ้าที่เรียกว่าไอออน โอเค ชั้นสี่ เอ็กโซสเฟียร์ เป็นชั้นนอกสุดของโลก มีอากาศบางเบามาก ส่วนใหญ่จะเป็นก๊าซไฮโดรเจน ฮีเลียม อะไรพวกนี้ ถ้าน้องอยากจำก็อย่างฮีเลียมอย่างเนี้ย เอาใส่ลูกโป่ง ลูกโป่งลอยขึ้น ก็เป็น เอ็กโซสเฟียร์ ลองเชื่อมเชื่อมดู เผื่อมันจะได้ โอเค อันสุดท้ายก็จะเป็นแบ่งโดยใช้เนื้อเดียวกันขององค์ประกอบของบรรยากาศ อันนี้จะมีง่ายๆเลยแค่สองอัน คือ โฮโมสเฟียร์ ก็จะเป็นเนื้อผสมเดียวกัน ก็คือแก๊สหลายๆชนิดจะยังอยู่ในเนื้อเดียวกันอยู่ ส่วนชั้นสองคือ hetero heterosphere จะไม่ผสมเป็นเนื้อเดียวกัน แก๊สที่มีอนุภาคหนักกว่าจะอยู่ด้านล่าง ส่วนเบากว่าจะลอยขึ้นไปด้านบน วิธีจำก็เวลาถ้าน้องเห็นโฮโม โฮโม ก็แบบโฮโมหนึ่ง ส่วน hetero hetero แปลว่าหลายๆ ก็แปลว่ามันไม่ได้แบบอยู่เป็นเนื้อเดียวกัน นี่พี่เขาใส่สติกเกอร์ออกสอบให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย อ่ะเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องรังสีจากดวงอาทิตย์ต่อบรรยากาศ โลกอะได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์เยอะ โดยมีลักษณะการส่งถ่ายความร้อนที่เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่ง และสามารถถ่ายโอนไปยังอีกที่หนึ่งได้ รูปแบบการถ่ายโอนความร้อนจะมีสามแบบหลักๆหลักๆ คือการนำ เป็นลักษณะการถ่ายโอนตามโมเลกุลที่อาศัยตัวกลางของวัตถุ ก็คืออาศัยตัวกลางของวัตถุนะ โอเค ต่อไปการพาเป็นกระบวนการเคลื่อนที่ความร้อนที่ต้องอาศัยตัวกลางเป็นสื่อในการพาความร้อน โดยความร้อนเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปกับโมเลกุลของวัตถุ อันนี้จะไปกับโมเลกุลของวัตถุ ส่วนการแผ่รังสีจะเป็นกระบวนการที่ความร้อนจากดวงอาทิตย์แผ่มายังโลก มีความร้อนโดยตรงโดยไม่อาศัยตัวกลาง เป็นการที่ดวงอาทิตย์ส่งผ่านความร้อนมายังโลกโดยตรง โอเค การนำคืออาศัยตัวกลางของวัตถุ การพาคือเคลื่อนที่ไปกับโมเลกุลของวัตถุ และการแผ่รังสีคือมาโดยโลกโดยตรง ผลของรังสีจากดวงอาทิตย์ต่อบรรยากาศ โลกได้รับพลังงานจากรังสีดวงอาทิตย์ แผ่มายังโลก บางส่วนสะท้อนกลับสู่อวกาศ บางส่วนถูก ดูดกลืนโดยแก๊สต่างๆในบรรยากาศ ส่วนที่เหลือจะส่งมายังผิวโลก ลมฟ้าอากาศ จะมีองค์ประกอบ ห้า องค์ประกอบก็คือเมฆฝน ลม ความชื้นอากาศ ความดันอากาศ และก็อุณหภูมิ กลางภาคเนี่ยน้องสอบแค่สองอันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่จะมาพูดแค่สองอันนี้ ถ้าน้องอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปอ่านในชีตกันเองได้เลยนะจ๊ะ โอเค อย่างแรก อุณหภูมิอากาศ จะมีวิธีคำนวณอยู่ จะมีสามแบบที่เราคำนวณหาของแต่ละอุณหภูมิ อันแรกจะเป็น อุณหภูมิเฉลี่ยในแต่ละวัน จะใช้อุณหภูมิที่สูงสุด บวกอุณหภูมิที่ต่ำสุด ของวันนั้นนะ หารสอง โอเค เฉลี่ยของเดือน เราจะเอาค่าเฉลี่ยอุณหภูมิของแต่ละวันมารวมกัน หารจำนวนวัน เพราะบางวันก็มีสามสิบ บางวันก็มีสามสิบเอ็ด บางวันก็ยี่สิบเก้า แล้วเดือนเดือนนั้นคือเดือนอะไร พี่ไม่รู้ พี่ขอโทษ โอเค แล้วก็ถ้าเป็นเฉลี่ยปี เอาค่าเฉลี่ยแต่ละเดือนอะมารวมกันและหารสิบสอง อ่ะ ใหม่นะ ถ้าเป็นแต่ละวัน เอาสูงสุด ต่ำสุดของวันนั้น บวกกันหารสอง ของเดือน เอาจากของ ค่าเฉลี่ยทุกๆวัน มาบวกกันและหารจำนวนวัน หารจำนวนวันนะ ดูด้วยนะว่าเดือนอะไร ลองไปจำกันดู แล้วก็สุดท้ายคือค่าเฉลี่ยปี จะเป็นค่าเฉลี่ยแต่ละเดือนรวมกัน หาร สิบสอง ถ้าอาจารย์เขาให้เป็นรายวันมา แต่ให้น้องตอบเป็นรายปี น้องก็จะได้สนุก ต่อมาปัจจัยสำคัญที่มีผลต่ออุณหภูมิอากาศ อันนี้จะมีหกข้อหลักๆ คือละติจูด ระยะห่างจากทะเล ทิศทางลมประจำ กระแสน้ำในมหาสมุทร ปริมาณเมฆ ความสูง พื้นที่ เอาใหม่ ละติจูด ระยะห่างจากทะเล ทิศลมประจำ กระแสน้ำในมหาสมุทร ปริมาณเมฆ ความสูงพื้นที่ โอเค เครื่องมือที่ใช้ในการวัดอุณหภูมิจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์ ก็อันนี้จะเป็นรูปแบบของเทอร์โมมิเตอร์รูปตัว U ตัว U ก็แบบนี้ ด้านขวามือจะแสดงอุณหภูมิที่สูงสุด ส่วนด้านซ้ายมือจะแสดงอุณหภูมิที่ต่ำสุด เราสามารถวัดค่า อุณหภูมิที่สูงสุดและต่ำสุด ในรอบหนึ่งวันได้ ความกดอากาศ อากาศจะประกอบไปด้วยโมเลกุลของแก๊สชนิดต่างๆ จึงเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระทุกทิศทาง เมื่ออากาศไปชนกับพื้นผิวใดๆ ย่อมเกิดแรงดันที่เรียกว่าแรงดันอากาศ ให้ยิ่งสูงความดันอากาศก็ยิ่งต่ำ อุณหภูมิต่ำ ความดันสูง อย่างภาพเนี้ยน้องเห็นไหม เนี่ยอยู่ต่ำๆ ความกดอากาศมาก แต่ถ้าอยู่สูงๆ ความกดอากาศน้อย โอเค ก็ห้าน้องลองคิดความดันสูงใช่ไหม ลองคิดความดันเหมือนเป็นคน ถ้าแบบมีความดันเยอะๆ มีคนเยอะๆเนี่ย อุณหภูมิ เอ้ย ไม่ใช่สิ พี่ขอโทษ เอาใหม่ ถ้าต่ำความกดอากาศมาก ถ้าสูง ความกดอากาศน้อย จำแค่นั้นพอ ลืมที่พี่พูดไปเมื่อกี้ซะ น้ำหนักที่กดทับบริเวณพื้นผิวของโลกเรียกความกดอากาศ นี่ไง เอ อุณหภูมิจะสูง ถ้าความกดอากาศต่ำ ส่วนอุณหภูมิจะต่ำ ถ้าความกดอากาศสูง โอ้ย เอาใหม่ ถ้าอยู่ต่ำ กดอากาศมาก อุณหภูมิต่ำ ถ้าอยู่สูง อุณหภูมิสูง ความกดอากาศต่ำ น้อยกับต่ำ คล้ายกัน เหมือนกัน yes เครื่องมือที่ใช้ในการวัดความกดอากาศคือบารอมิเตอร์ อย่าจำสลับกันนะจ๊ะ เทอร์โมมิเตอร์ วัดอุณหภูมิ บารอมิเตอร์ วัดความกดอากาศ บารอมิเตอร์แบบง่ายเนี่ยจะเป็นรูปแบบนี้ เป็นแท่งๆ แล้วก็เป็นวงๆด้านใต้ ความสูงของปรอทในหลอดแก้วปลายปิดจะแสดงค่าความดัน นี่ก็จะเป็นสูตรคำนวณคือ H เท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ ลบ P แล้วก็ทั้งหมดไปคูณ สิบเอ็ด ถ้าความดันภายนอกมีค่ามากจะจะดันปรอทในภาชนะให้เคลื่อนที่เข้าไปในหลอดแก้วทำให้ปรอทในหลอดแก้วสูงขึ้น ก็คือมันเป็นวิธีที่มันทำงาน อืม ต่อไปจะเป็นบารอมิเตอร์แบบ Android อันนี้ก็จะหรูขึ้นมาหน่อย ความแตกต่างระหว่างความดันอากาศภายในกับภายนอก ถ้าความความดันภายนอกสูงจะทำให้ตลับโลหะยุบตัวจากปกติ ทำให้เข็มหน้าปัดบอกค่าความดันอากาศได้ อันนี้ก็คือความดันมันจะทำให้เหล็กยุบเนาะ แล้วก็ทำให้เข็มมันขยับอะไรประมาณนี้ อืม
ก็ขอให้น้องๆทุกคนทำกันได้เยอะๆนะ ถ้าทำข้อไหนไม่ได้ก็ขอให้มั่วให้ถูกนะ สู้ๆนะ